และนี่คือฟงชิงคุงชิงชิงชุงชงพันชังชิงชุงพุงพุงพัวชิงคิวคิวชิงชื่อผมนะครับ คนขับรถไฟคันนี้ครับชิงคุงชิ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 งคุงพงพูชิงชิงอ่าพูดง่ายๆว่าชิงลุงชงอ่าครับ สะพานแม่น้ำแควหรือเรียกว่าสะพานมรณะที่เกิดขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยทหารญี่ปุ่น ได้ทำการจับเชลยศึกร่วมกันก่อสร้างทางทำทางรถไฟสายนี้เพื่อจะพาอาวุธ ไปที่ประเทศอินเดีย เมียนมาแต่ว่าเกิดเหตุที่ว่าเขาทิ้งระเบิดทำให้สะพานขาดท่อนและการในการก่อสร้างเส้นทางนี้นะครับ มีคนเสียชีวิตเป็นแสนคนหรือจะนับชีวิตของคนก็คือเท่ากับหมายมอนทางรถไฟเนี่ยครับนั่นคือชีวิตของคนทุกคนที่ร่วมกันก่อสร้างสะพานเส้นทางนี้นะครับ มรณะจริงๆครับน่ากลัวกลางคืนร้อนครับ ตอนนี้ยังเหลือป้าที่ว่าอยู่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแต่ก่อนนะครับ ยังเหลืออยู่อยู่ตรงนี้นะครับป้าน่ากลัวไหมสะพานนี้แต่ก่อน
น่ากลัว
น่ากลัวมากเลยใช่ไหม
มีกระดานแผ่นเดียวผุด้วยพังด้วย
พังด้วยเหรอเดี๋ยวนี้คนมาทำใหม่แล้วใช่ไหม
เพิ่งมาทำใหม่
โอ้แต่ก่อนนี้น่ากลัวมากเลย
โอ้โหน่ากลัว
ร้อนไหมร้อนไหม
นะ
เห็นเขาว่าเสียชีวิตหลายคนอ่ะตรงนี้
อืมมีเยอะมั้ง
ฮะ มีผีหลอกไหมผีหลอกไหมกลางคืน
มีเยอะมั้ง นะ
ผีหลอกไหมตรงนี้
ไม่รู้ป้ามันอยู่ดึก
ป้าไม่อยู่ดึกใช่ไหมป้ากลับก่อนใช่ไหม
บ้านป้าอยู่นู่น
อยู่
บ้านป้าอยู่เขานู่น
อ๋อ สงครามโลกครั้งที่สองสะพานเป็นสะพานมรณะนะครับ ดูป้าไว้นะครับมรณะไม่มรณะนะครับ <laughs> ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงเท่า
เนี่ยเลยแปดสิบ
อืม โอ้ยอยากขายแพงเกินเลยป้าโควิดไม่ค่อยมีตังค์นี่
โอ้โหอย่าพูดไอ้กูไม่คุยอ่ะ อย่าแย่งเงินหนูตาจับมากันจริงๆนู้น
ที่บ้านเราเขาเรียกโควิดโควิดคือไม่มีด้วยโควิด <laughs>
วันนี้มันพระมาปล่อยปลากันมั้ง
อ๋อมาปล่อยปลาตรงนี้ไปปล่อยตรงไหนครับป้า
นี่ไง
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่นี้เลย ไม่ตายไป
อ๋อป้าก็คือลงเรือคนสุดท้ายนะครับตอนนี้ที่ ที่เหลืออยู่ที่สะพานนี้นะครับมีลูกหลานกี่คนครับตอนนี้
อยู่กรุงเทพมันก็ไม่มาหายายหรอก
อ๋อลูกก็คือย้ายถิ่นฐานไปอยู่กรุงเทพหมดแล้วนะครับอยู่คนเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นอนุสาวรีย์ตั้งไว้ต่อไปก็จะมีรูปปั้นของป้าใช่ไหมอยู่ตรงนี้
ไปฟัง
อันนี้เราให้นะครับ เราให้เราปลาปลาค่อยไปขายคนอื่นนะครับ ป้าลองยิ้มแบบสวยๆให้ดูสมัย
ฟันไม่มี
ไม่เป็นไรสมัยสงครามโลกครั้งที่สองยิ้มยิ้มแบบสวยๆยิ้มแบบไหน ยิ้มแบบให้ให้เห็นฟันอ่ะ
นี่
เออแบบนี้เลยถูกต้องเลยเนี่ยครับ คนสุดท้ายของเรานะครับ โอเคครับ ช่วยป้าแล้วได้บุญด้วย
ไปไหนครับ
จะไปกาญจนบุรี ฮามอนิชิคิโกอาพคุฮังฮามอนิชิคิโกชิโก ตอนนี้เราขึ้นรถทหารญี่ปุ่น อันนี้เรือทหารอเมริกันอีกคนนึงครับ หน้าฝรั่งครับไหนลองถอดปากปิดปากดูดิ What your name?
My name is Mama.
อ๋อมาม่า you have to go Thailand it is?
Yes.
Yeah, I my new flame whiskey?
No.
No, I today today today.
Okay.